โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คือวันนี้เราก็จะอยู่กันใน Loop Basic OBS ซึ่งเราก็จะมาทำโจทย์คณิตเป็นเวลา 5 นาทีตามงานของครูนิกที่มอบหมายไว้ค่ะ แล้วก็ต้องแนะนำตัวก่อนเลยนะคะว่าดิฉันชื่อนางสาว Trairat กาญจนาเลขที่ 22 ชั้นม 3/6 ค่ะ แล้วก็วันนี้จะมาถ่ายทอดสดเพื่อที่จะส่งงานคุณครูนิกที่ บอกว่าให้ถ่ายทอดสดเป็นเวลา 5 นาที แล้วก็สอนเกี่ยวกับอะไรก็ได้ วันนี้ก็จะมาทำโจทย์คณิตค่ะ แล้วก็ข้อแรกนะคะ ขออนุญาตหยิบปากกาขึ้นมาก่อนค่ะ โอเคค่ะ ข้อแรกตามโจทย์ที่เขาบอกนะคะว่า 2 กำลัง n คูณกันไปเรื่อยๆจำนวน 10 ตัวนะคะ ก็จะเท่ากับ 2 กำลัง 2n บวกกันทั้งหมด 1024 ตัว แล้วเขาก็ถามว่า ซอย 4n บวก 5 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คือข้อนี้เนี่ย ถ้าเราคิดดีๆนะคะ ก็คือ 2 กำลังเลขชี้กำลังเนี่ย เมื่อคูณกันมันก็จะแบบเลขชี้กำลังบวกกันได้เนาะ แสดงว่าเราก็เอา 2 กำลัง n คูณกับ 10 ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันคูณกันทั้งหมด 10 ครั้ง แสดงว่าเราก็สามารถคูณ 10 ได้เลย ก็จะเท่ากับ 1024 ค่ะ คูณกับ 2 กำลัง 2n เพราะว่ามันบวกกันทั้งหมด 1024 ครั้งค่ะ จากนั้นก็แจกกระจายเข้าไปในวงเล็บเลยค่ะ แล้วก็คิดเลขปกติค่ะ เปลี่ยน 1024 ให้กลายเป็นฐาน 2 ค่ะ แล้วก็เป็น 2 กำลัง 2n เหมือนเดิม แล้วก็ทำยุบให้มันแบบเป็นรูปอย่างง่ายที่สุดค่ะ จากนั้นค่ะ พอเหมือนกันแล้วก็ตัดฐานทิ้งเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็จะได้เป็น 10n เท่ากับ 2n บวก 10 ค่ะ n ก็จะได้เท่ากับ 10 ส่วน 8 หรืออย่างต่ำก็คือ 5 ส่วน 4 ค่ะ แล้วก็เอามาแทนในสมการนี้ค่ะ ก็จะได้เป็น 4 คูณกับ 5 ส่วน 4 แล้วก็บวกด้วย 5 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 10 ค่ะ แล้วก็ได้คำตอบข้อแรกแล้ว ว้าวว้าวโหดมากโหดมาก โอเค แล้วก็จะวงคำตอบข้อแรกไว้เลยค่ะ แล้วก็ข้อที่ 2 มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แบบโอเคก็โอเคอยู่ ก็คือเราก็แค่ <coughs> จัดรูปมันนิดหน่อยนะคะ ให้มันพอที่เราจะคิดเลขได้ก็คือ อันนี้เกิดมาจากก้อนนี้นะคะ เกิดมาจาก 2 ตัวนี้คูณกันค่ะ แล้วก็ส่วนด้วยก้อนนี้ก็คือเรายุบเป็นอย่างง่ายก่อนนะคะ แล้วค่อยทำเป็น 3กำลัง 2a คูณกับ 3กำลังลบ4ก็จะเท่ากับ 2 ตามโจทย์เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราจะเห็นว่าเลขชี้กำลังมันเหมือนกันนะคะ แสดงว่าเราก็สามารถยุบเป็น2ส่วน3ทั้งหมดกำลัง 2a ได้เลยค่ะ คูณกับ 3กำลัง 4 ค่ะ นั่นก็คือการตบเลขชี้กำลังขึ้นมาทำให้เลขชี้กำลังไม่ติดลบค่ะ เท่ากับ 2 ค่ะ ก็จะได้เป็น2กำลัง2ส่วน3กำลัง 2a ค่ะ เท่ากับ2กำลัง4ส่วน3กำลัง4เนาะ โอ้ ขอโทษค่ะ มันไม่เห็นในจอใช่ไหม ลืมดูค่ะ โอเค พอเราได้อย่างนี้แล้วนะ แล้วเราก็จะย้ายมาเขียนก่อน เพราะว่าใน live stream ดูเหมือนว่าจะไม่เห็นค่ะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ <coughs> ไปต่อด้วยการ คือถ้าเราเรียนเลขทุกคนก็น่าจะเรียนเลขเรื่องยกกำลังมาแล้ว แบบเลขชี้กำลังเหมือนกัน แสดงว่าเรายุบได้อีกรอบหนึ่งอีกแล้วค่ะ ก็จะได้เป็น2ส่วน3กำลัง 2a เท่ากับ2ส่วน3กำลัง4ค่ะ แล้วก็ตัดฐานทิ้ง เพราะว่าเลขชี้กำลัง เอ้ยไม่ใช่ ตัดฐานทิ้งเลยค่ะ แล้วก็จะได้เท่ากับ 2a เท่ากับ4นะคะ แสดงว่า a ก็จะเท่ากับ2พอเราได้ a เท่ากับ2แล้วนะคะ ขออนุญาตลบนะคะ เพราะว่ามันก็แบบที่ไม่พอแล้วค่ะ เราเขียนตัวใหญ่เกินไป โอเค เราจะจำไว้ว่า a เท่ากับ2นะคะ แล้วก็แทนแบบ easy เลยว่าแบบว่า2กำลัง x กำลัง2ขอโทษค่ะ2คูณ x กำลัง2ลบกับ a ซึ่งเราได้มาก่อนหน้านี้ว่ามันคือ2นะคะ แล้วก็ลบ4ค่ะ จากนั้นเราก็แยกตัวประกอบแบบปกติเลยค่ะ เราดึงตัวร่วมให้มันง่ายขึ้น แล้วก็แยก factor 2วงเล็บเลยค่ะ เท่านี้นะคะก็จะได้เป็นคำตอบค่ะ ซึ่งข้อนี้ก็จะตอบเป็นข้อ 4 ค่ะ มาที่ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 อันนี้ก็เป็นการถอดรูปแบบปกติที่ทุกคนเคยเรียนกันเลยค่ะ ก็คืออันนี้เป็น root 4ใช่ไหมคะ เรา mark ไว้ก่อนเผื่อลืม นี่เป็น root 3อันนี้เป็นรากที่2ค่ะ ก็คือ พูดตามตรงว่าเราก็ถอดแบบปกติค่ะ ก้อนนี้ก็จะได้เป็นรากที่ 4 ของ 3a b กำลัง2 c กำลัง3ทั้งหมดกำลัง4ค่ะ เอ๊ะ อ่านออกหรือเปล่า <laughs> แต่เชื่อมาเถอะ น่าจะอ่านออกแหละ ก็คือก้อนที่2ก็ เราก็จะทำให้มันเป็นเลขชี้กำลังเพื่อที่เราจะได้มองภาพออกนะคะ ถ้าเราไม่ทำเป็นเลขชี้กำลังก็ อาจจะกันพลาดไว้นิดหน่อยก็ได้ค่ะ ปกติก็คือ ทำถนัดวิธีนี้อยู่แล้วก็เลยคิดว่าจะทำวิธีนี้แทนค่ะ ก็คือเปลี่ยนทุกอย่างเป็นเลขชี้กำลังเพื่อที่จะได้แจก 1ส่วน4 1ส่วน3 1ส่วน2มาคูณกับตัวเลขในวงเล็บได้ง่ายขึ้นค่ะ รอเขียนแป๊บนึงค่ะ แล้วก็จะย่อให้เล็กลงเพราะว่าตอนนี้มันเลยจอไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ ย่อแล้วก็น่าจะมองยากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่า โอ้ ไอ้เหี้ย